มีหมี่ไก่ฉีกเจ้าหนึ่งในไทยที่ขายได้วันละหมื่นกล่อง รายได้ปีเดียว 175 ล้านบาท แต่เบื้องหลังตัวเลขนี้ไม่ได้เริ่มจากเงินกองโต แต่เริ่มจากโต๊ะครัวเล็กๆในบ้าน คุณเพชรผู้ก่อตั้ง EMILY'S เล่าว่า ตอนเริ่มขายไม่เคยคิดว่าราคาจะกลายเป็นที่ถกเถียงกันมากขนาดนี้ แต่เธอก็เชื่อว่าการที่ลูกค้าได้ลองชิม ก็จะเข้าใจได้ถึงความอร่อย ความคุ้มค่าที่มาจากความตั้งใจในทุกขั้นตอน และจากครัวโฮมเมดเล็กๆ ที่มีคนทำแค่ 2 คน เพียง 3-4 เดือนแรก ยอดสั่งซื้อก็ถล่มทลาย จนต้องปิดร้านชาไป เพื่อมาทำหมี่ไก่ฉีกแบบเต็มตัว ซึ่งกลยุทธ์ของ EMILY'S คือการพาตัวเองไปเจอคนจริงๆ ออกบูธให้คนได้ชิม จนกลายเป็นภาพคนต่อแถวยาวเหยียด ที่เล่าเรื่องความฮอตของแบรนด์ โดยที่แบรนด์ไม่ต้องพูดเอง และเสียงจากลูกค้าจริง ก็ยืนยันได้ถึงความอร่อยได้ดังกว่าคำโฆษณา นอกจากนี้ไม่ใช่แค่รสชาติเท่านั้นที่จะชนะใจคน แต่เรื่องสิ่งแวดล้อมก็ยังต้องให้ความสำคัญ EMILY'S จึงเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายง่าย ลดปัญหาขยะอีกด้วย นี่แหละ เรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จของหมี่ไก่ฉีก EMILY'S ที่ดังจนคนต่อคิวยาวเฟื้อยเลย ส่วนเฟรมหน้าจะเป็นใคร รอดูได้เลยกับเนมนี้มีเรื่อง